สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมารีวิวตัวรถคันนี้เลย เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด นะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะ ได้ราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าน้อยมากๆสำหรับลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่และสนใจออกรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นไว้ให้กับลูกค้านะคะ ท้ายคลิปนี้เลย ติดตามชมคันนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ พาไปชมรอบคันกันเลย คันนี้นะคะลูกค้านะคะได้เป็นไฟ multi-reflector กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมสองเส้นแบบนี้เลย พร้อมโลโก้โตโยต้าหนาๆแบบนี้นะคะป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่ดอเด็กนะคะ สี่สี่ห้าศูนย์ ป้ายกรุงเทพนะ อันนี้เดิมแท้เลยนะคะ ป้ายนะคะ เป็นป้ายนี้ตั้งแต่เจ้าของคนเดิมเลยนะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินเงาๆแบบนี้เลย พามาชมนะคะ ในส่วนของรอบคันของคันนี้กัน สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นแม็กนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย ตัวแม็กนะคะ ไม่มีร่องรอยการชำรุดนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดใหม่อีกหนึ่งครั้งก็กริปใหม่มากเลยนะคะคันนี้ มาพร้อมกับยางนะคะ ที่ลูกค้าได้ยางเป็นยางของดันลอปนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด เลย ยางก็ได้ยางใหม่ๆเลยนะคะ ใช้ได้อีกนานด้วย โครงสร้างด้านในนะคะ ก็เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวโช้คด้านในนะคะ รอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานแน่นอน ถัดมานะคะ คันนี้นะคะเป็น Duo วี วี ที ไอ นะคะ มีโลโก้นะคะ ติดด้านข้างของตัวรถเลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เดิมแท้จากโรงงานเลยนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัว รถนะคะ ที่เป็นกระจกเดิมแท้ด้วยนะคะ ก็เป็นในส่วนของ Toyota นะคะ เดิมๆเลย เพื่อการันตีนะคะ ว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน ทุกบานนะคะ Toyota หนาๆแบบนี้เลยนะ เหมือนกันทุกบานเลยนะคะ ที่จับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็คาดด้วยโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย ตัวยางเส้นที่สองนะคะ ก็ได้เป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ ตัวแม็กไม่มีร่องรอยการขีดข่วนชำรุดหรือว่าบุบพังบิดเบี้ยวแน่นอนนะคะ ตัวแม็กก็ได้น็อตห้ารูแบบนี้เลย สำหรับยางคันนี้นะคะ เป็นยางปีเดียวกันนะคะ ปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด เลย โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ คันนี้ก็ถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี คาดด้วยโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้เลยนะ พร้อมโลโก้ของ Toyota อยู่ด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้กล้องถอยติดตั้งมาเรียบร้อยเลย ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่องเป็น หนึ่งจุดหก จี นะคะ เป็น Corolla Altis นะ เรามายางเส้นที่สามกันนะคะ ตัวแม็กนะคะ เดิมแท้จากโรงงาน ตัวแม็กไม่มีชำรุดหรือบุบเบี้ยวบิดเบือนใดๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ มาพร้อมกับน็อตห้ารูนะคะ แล้วก็ตัวยางที่ได้ยาง ปี ยี่สิบ สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นยางดันลอปเช่นเดียวกัน ตัวยางนะคะ มั่นใจรับประกันให้ลูกค้าเลยนะคะว่า เข้ามาแบบไหนนะคะ ก็การันตีว่าได้แบบนั้นเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนล้อนะ ทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะ Toyota Toyota นะคะ กระจก เดิมทุกบานนะคะ ลูกค้าขาและที่สำคัญตัวรถนะคะ การันตีว่าไม่เคยเป็นรถแท็กซี่มาอย่างแน่นอน เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะ เช็คศูนย์ได้ทั้งหมดทุกคันเลยนะคะอ่าสำหรับคันนี้นะคะ ได้ข้อพิเศษก็คือได้ยางปีเดียวกันทั้งสี่เส้น แล้วก็ได้ปี ยี่สิบ ด้วยทั้งสี่เส้นมาพร้อมกับยางที่ถือว่าดอกยางก็ยังแน่นๆอยู่ ตัวแม็กก็ไม่มีชำรุดนะ อาจจะมีรอยขีดข่วนน่าจะเป็นหินกระเด็นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาในการขับขี่อยู่แล้ว พาไปชมนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้กันเลย สำหรับบอดี้ภายในคันนี้นะคะ ให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยค่ะลูกค้าค่ะ ไมล์แปดหมื่นสองพันเท่านั้นเอง ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ จากเจ้าของคนเดิม เป็นพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันหนึ่งฝั่งนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย แล้วก็ได้จอนะคะ ที่เดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน คันนี้เป็น minor change นะคะ ที่เขาเปลี่ยนโฉมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น ในส่วนของที่เปลี่ยนก็จะมีในส่วนของจอที่เปลี่ยนไป แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ที่เป็นทรงกลม ถ้าทรงเดิมเขาจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม แต่ว่าบอดี้ภายในนะคะ ก็ยังเป็นสีเบจแบบนี้อยู่นะ สีเบจนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งาน เพราะว่ามาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบเครื่อง คันนี้เป็นตัวกุญแจรีโมทนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของกระจกพับไฟฟ้าด้วย ปรับออโต้อัตโนมัติด้วยนะ มาดูด้านหลังกันนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ สิ่งที่ได้กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ฝั่งคนนั่งนะคะหนึ่งฝั่ง แล้วก็บอดี้ด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่มีรูปร่างอวบนะคะ ก็ถือว่าเป็นรถบอดี้ที่นั่งสบาย แล้วก็ออกต่างจังหวัดได้สบายเช่นเดียวกัน สำหรับลูกค้านะคะที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เอิญจะแจ้งนะคะในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ เอิญแถมนะคะ ในส่วนของกล้องหน้าให้ลูกค้าติดตั้งให้ฟรีเลยนะคะ แถมให้ลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าขาดูมาจากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ติดต่อซื้อกับเอิญนะคะ ก็ ให้โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ดูช่องเอิญอย่างเดียวนะคะ ติดต่อหาเอิญนะคะ สนใจออกรถคันนี้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งในส่วนของโปรโมชั่น ตัวรถที่เข้ามาใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ เฉพาะคนดูสำหรับช่องของเอิญนะ คลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะดูห้องเครื่องยนต์คันนี้เพิ่มเติม เพิ่มเติม หรือดูบอดี้ด้านหลังเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อหาเอิญทาง ไอ ดี ไลน์ ได้เลย เป็นไลน์ส่วนตัวเอิญเองนะคะ มีไลน์เดียวเบอร์เดียวเท่านั้นค่ะ คลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ